ลังฟัง สวท.พัทลุง FM 98 เมกะเฮิรตซ์ สื่อกลางสร้างสรรค์ พัฒนาคุณภาพชีวิตคนเมืองลุง
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุง ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 98 เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปติดตามรับฟังรายการแหลงข่าวแหลงใต้ได้แรงอก ฟังข่าวสารงานบุญ นโยบายภาครัฐที่เกี่ยวกับโบเรา แหลงกันให้ได้แรงอก ทั้งฟังทั้งแหลง ฟังเพลงเพราะ ฟังเพลงดัง ฟังกันเพลินเชิญ ฟังข่าวสารได้แรงอก กับรายการแหลงข่าวแหลงใต้ได้แรงอก
วันบ่ายๆ แบบนี้ก็มาฟังข่าวสารนโยบายภาครัฐ ข่าวเรื่องเขา ข่าวเรื่องเรา ข่าวงานบุญ ข่าวงานศพ กิจกรรมความเคลื่อนไหวในพื้นที่จังหวัดพัทลุง แหลงเหม็ด แหลงให้เหม็ดให้ชาดเนี่ย <laughs> แหลงให้หรอย <laughs> นะคะ เอา พอวันหลบมาในช่วงนี้ก็มาแหลงกัน เด็กเดียวแหลงกันนะ เห็นดูชาวนาที่เขาตัดข้าวนะ รอตัดข้าวอยู่ รอเก็บข้าวอยู่นะ แต่ฝนมาตก แต่ 2-3 วันเนี้ยนะคะ มันก็น้ำก็ท่วมก็จมนะ พืชพันธุ์เกษตรกรชาวสวนนาค่ะ <laughs> นะคะ คนที่ทำนา แต่ก็จะเป็นข่าวดีของชาวสวนปาล์มนะคะ แล้วก็ชาวสวนยางกันสักนิดหนึ่ง มันเป็นมาตรการช่วยเหลือนะคะ คนที่ปลูกปาล์มน้ำมัน แล้วก็ปลูกยางนะคะ ตอนนี้ทาง ครม. หรือว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการอนุมัติโครงการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันปี 64-65 นะคะ วงเงินอยู่ที่ 7,660 ล้านบาท เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงในทางรายได้ในช่วงที่ราคาผลผลิตตกต่ำให้กับเกษตรกรคนที่ปลูกปาล์มน้ำมันทั่วประเทศก็มีอยู่ 3.8 แสนรายนะคะ แล้วก็มาตรการก็คือเหมือนเดิม หลักการเหมือนเดิม เหมือนกับที่ครั้งที่ผ่านๆ มา ก็คือมีการกำหนดราคาประกันของปาล์มทะลายอยู่ที่โลละ 4 บาทนะคะ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละไม่เกิน 25 ราย แล้วก็ต้องเป็นเกษตรกรที่ปลูกปาล์มน้ำมันที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ แล้วก็ปาล์มที่ปลูกเนี่ยต้องมีอายุ 3 ปีขึ้นไปที่ให้ผลผลิตแล้วด้วย ส่วนระยะเวลาการจ่ายเบี้ยจะเริ่มต้นในเดือนกันยายน และปีที่แล้วนะ จะชดเชยไปจากปีที่แล้ว แล้วก็มาจนถึงปีนี้ก็คือเดือนสิงหาคม นะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยโครงการประกันรายได้ก็ชาวสวนปาล์มน้ำมันนะในปี64เนี่ยรัฐบาลก็ไม่ได้มีการจ่ายชดเชยส่วนต่างตลอดทั้งโครงการเลยเพราะว่าได้รู้ไหมคะคุณฟังคะการใช้มันอยู่ที่การใช้น้ำมันปาล์มนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกินหรือว่าพลังงานทดแทนนะคะก็คือใช้มากว่าค่ะใช้มากว่านะคะใช้มากว่าใช้เพิ่มขึ้นก็จะส่งผลให้ปาล์มทลายเนี่ยมีราคาเฉลี่ยตั้งปีก็อยู่ที่โลละ 6.9 บาทนะคะคุณฟังค่ะซึ่งสูงว่าราคาที่จะประกันรายได้ที่เขากำหนดไว้ก็คือโลละ4 บาทตลอดทั้งปีนี่ก็เลยเป็นที่มาว่าไซที่เขาไม่มีการจ่ายชดเชยส่วนต่างตลอดทั้งโครงการให้กับเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันนะคะมาแลกกันในเรื่องของ สวนยางกันสักนิดหนึ่งนะคะครม.ก็ได้มีการอนุมัติโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบกิจการยางนะคะหรือว่ายางแห้งนะวงเงินก็อยู่ที่ 603.50 ล้านบาทนะคะและก็ให้การยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยท.นะคะทำหน้าที่นะคะในการขอรับการจัดสรรงบประมาณในการจ่ายชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการเพื่อที่จะเพิ่มสภาพคล่องลดต้นทุนกันทางการเงินให้กับผู้ประกอบการกิจการยางแห้งที่รับซื้อยางจากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางแล้วก็สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางโดยมีการกำหนดเป้าหมายให้ผู้ประกอบกิจการยางสามารถที่จะซื้อผลผลิตยางแห้งได้เนี่ยก็คือไม่น้อยว่านะไม่น้อยว่า 350,000 ตันคิดเป็นราคาเฉลี่ยปี64เนี่ยก็คือยางแผ่นดิบราคาอยู่ที่57 บาทต่อกิโลกรัมซึ่งรัฐบาลก็จะมีการชดเชย ดอกเบี้ยในการขอสินเชื่อเพื่อที่จะไปซื้อผลผลิตยางแห้งจากเกษตรกรชาวสวนยางในอัตราร้อยละ 3ต่อปีส่วนระยะเวลาดำเนินโครงการจะเริ่มในเดือนสิงหาคมปีนี้ไปจนถึงปีที่แล้วสิงหาคมปีที่แล้วขออภัยนะคะ จะเริ่มย้อนไปนะคะไปในเดือนสิงหาคมของปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้ก็คือสิ้นสุดในสิ้นปีก็คือเดือนธันวาคมปี 2565 แล้วก็การปรับปรุงหลักเกณฑ์เงื่อนไขโครงการสนับสนุนสินเชื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนให้กับผู้ประกอบกิจการไม้ยางแล้วก็ผลิตภัณฑ์เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะขอสินเชื่อเพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานกิจการไม้ยางแล้วก็ผลิตภัณฑ์ได้ด้วยนะคะคุณฟังคะนี่ก็คือมาตรการช่วยเหลือคนที่ปลูกปาล์มน้ำมันพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะแล้วก็เจ้าสวนยางด้วยนะคะ หลักเกณฑ์ก็ของสวนปาล์มก็คือเหมือนเดิมเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาก็จะมีการกำหนดราคาประกันของปาล์มนะว่าโลติดตามตั้งแต่ตอนรายการจนจบรายการลากันโดยเพลงนี้แหละค่ะเจ็บนิดเดียวของนิตยาบุญสูงเนินค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็สวัสดีค่ะ
ต่อแต่นี้เราอย่าได้เจอกัน ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย เพราะรู้ดีว่าไม่มีความหมาย ถึงเจ็บเพียงใดฉันก็ต้องตัดใจ ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์เอาใจเอาความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เปลืองตัว อยากให้เธอลองมาเป็นให้ไม่เห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหาคนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว หากเจอกันก็ไม่ต้องมาทัก คนรักเก่าเขายังดีกว่าฉัน ทางที่ดีเราไม่ต้องเจอกัน เพราะว่าสิ่งนั้นฉันว่ามันไม่ควร ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์เอาใจเอาความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เปลืองตัว อยากให้เธอลองมาเป็นให้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหาคนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว อยากให้เธอลองมาเป็น ให้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกัน จงกลับไปหาคนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว
สถานีวิทยุกระจายเสียง